สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน GoChat จากระบบ Gosell กันนะคะ เริ่มต้นสามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ App Store และเมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว เพียงเข้าสู่ระบบด้วยอีเมล และรหัสผ่าน จากนั้นเลือกร้านค้าที่ต้องการใช้งานได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักจะเห็นปุ่มเรียนรู้เพิ่มเติม หากกดระบบจะพาไปยังหน้าเว็บไซต์ของ Gosell เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ หน้าการแชท ที่นี่จะแสดงข้อความของลูกค้าจากทุกช่องทางที่เชื่อมต่อไว้ บริเวณแชทของลูกค้าสามารถกดบวกเพื่อดูแท็กเพิ่มเติมโดยการสไลด์ได้ ด้านบนสามารถเลือกช่องทางการแชทที่ต้องการ และดูสถานะได้ทันทีค่ะ ช่องค้นหาใช้ค้นหาชื่อลูกค้าได้เลยค่ะ ตัวกรองเลือกกรองตามเครื่องหมาย สถานะแชท พนักงานผู้รับผิดชอบ แท็ก หรือช่องทางของแชทได้ ในแชทลูกค้าสามารถมอบหมายแอดมินให้ตอบหรือให้ดูแลได้ และที่มุมขวาจะมีปุ่มสำหรับปรับสถานะแชทค่ะ กรณีช่องทางที่เชื่อมต่อไว้ใกล้หมดอายุหรือยกเลิกการเชื่อมต่อ จะแสดงข้อความแจ้งเตือนลักษณะนี้ค่ะ ให้ทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง จึงจะสามารถตอบกลับหรือเพิ่มคำสั่งซื้อได้ หากลูกค้าส่งข้อความเป็นที่อยู่จัดส่ง เพียงกดค้าง สามารถคัดลอกหรือกระจายที่อยู่ได้เลย ระบบจะเด้งไปยังหน้าสร้างคำสั่งซื้อทันทีค่ะ ข้อมูลต้องมีชื่อ เบอร์โทร ที่อยู่ครบถ้วน จึงจะใช้งานได้นะคะ หากไม่ครบ สามารถกดแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้เลยค่ะ ที่บริเวณด้านล่าง ปุ่มบวก ใช้เพื่อส่งรายละเอียดสินค้า ดูและแก้ไขข้อมูลลูกค้า สร้างคำสั่งซื้อ และเพิ่มโน้ตค่ะ ปุ่มกล้อง ใช้เพื่อถ่ายรูปส่งให้ลูกค้า ปุ่มรูปภาพ ใช้เพื่อส่งรูปภาพจากมือถือให้ลูกค้า ปุ่มข้อความที่ใช้บ่อย สามารถเพิ่มใหม่หรือเลือกข้อความที่บันทึกไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ ปุ่มเพิ่มคำสั่งซื้อ สามารถกดเพิ่มคำสั่งซื้อได้ทันที และทุกข้อความที่ส่งจะมีชื่อแอดมินที่ตอบแสดงให้ด้วยค่ะ วิธีสร้างคำสั่งซื้อสามารถทำได้ สาม วิธี หนึ่ง กดค้างที่ข้อความที่อยู่ แล้วเลือกกระจายที่อยู่ สอง กดเพิ่มคำสั่งซื้อ แอปจะพาไปที่หน้าคีย์ออเดอร์ทันที และ สาม กดปุ่มบวก เลือกคำสั่งซื้อค่ะ หากเป็นลูกค้าเก่า ระบบจะแสดงประวัติการสั่งซื้อขึ้นมาให้ด้วย จากนั้นกดสร้างคำสั่งซื้อ เริ่มต้นสามารถเพิ่มแท็กในคำสั่งซื้อได้ กรณีเพิ่มแท็กใหม่ ให้พิมพ์ แล้วกดบวกด้านขวา จากนั้นกรอกข้อมูลที่อยู่ลูกค้า หากที่อยู่สำหรับใบเสร็จต่างจากที่อยู่จัดส่ง สามารถกรอกเพิ่มได้ค่ะ ต่อมากดเพิ่มสินค้า ระบบจะแสดงสัญลักษณ์ว่าสินค้านี้เปิดภาษีไว้หรือไม่ คุณสามารถกดแก้ไข ราคา จำนวน หรือส่วนลดได้ตามต้องการค่ะ เลือกขนส่ง และกำหนดวิธีการชำระเงิน หากลูกค้าโอนเงินแล้ว เลือกโอนเงิน แนบสลิป ใส่จำนวนเงิน แล้วกดยืนยันการชำระเงินค่ะ หากลูกค้าต้องการเก็บเงินปลายทาง เลือก ซี โอ ดี แล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถใส่โน้ตเพิ่มเติม แก้ไขส่วนลดท้ายบิล หรือค่าจัดส่งได้ เมื่อแก้ไขเรียบร้อยแล้ว กดสร้างคำสั่งซื้อค่ะ เมื่อคำสั่งซื้อเข้าสู่ขั้นตอนการจัดส่ง แอปจะแสดงเลขพัสดุขึ้นมาให้ และสามารถกดเพื่อตรวจสอบสถานะการจัดส่ง หรือกดคัดลอก ส่งให้กับลูกค้าตรวจสอบได้ทันทีค่ะ ร้านค้าของฉัน สามารถสลับร้านค้าได้ทันที ตั้งค่า จะสามารถแก้ไขโปรไฟล์ เลือกภาษาในการใช้งาน และสามารถออกจากระบบได้จากที่นี่ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมการใช้งานแอปพลิเคชัน GoChat จาก Gosell นะคะ หวังว่าจะช่วยให้ทุกท่านใช้งานได้อย่างสะดวก และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ